โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้อยู่ผมทีทีชนะโกนะครับวันนี้ก็จะเล่น Minecraft ในเซิร์ฟ Unit ครับมินิเกม Sky War เอ้ย Bed War นะครับผม วันนี้ก็จะเล่นกับเพื่อนผมแนะนำหนะครับ
ชื่อกายครับนามสกุลมาเลย
โอเคครับไปครับไปเล่นกันครับ
ไปละ ไม่ชื่อกายชื่อเล่นกาย ชื่อจริงชื่อคนนามสกุล
โอเคครับอันนี้นี่อัน10อะ BW 10อะ
เข้าไปเลยไม่ทันละ
ไม่ทันละ 10 10 10อันที่10อะ
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย
กดไม่ได้โอเคได้แล้ว
สี แบ็คแบ็ค ดำดำ
มีสองสี
ดำดำ ได้ปะ
ตูมดำได้
ได้ปะ โอเคครับขอตัดไปก่อนโอเคกลับมากันต่อนะผม
แล้วเขาก็ยิ้มไปด้วย
เขาก็ยิ้มไปแบบนั้นแหละ โอเคกลับมากันต่อสกายเบดบอล
พอนะไม่ใช่สกาย
แหลกหน่อยครับเฮ้ยเซิร์ฟเอ้ยมินิเกมนี้เฮ้ยแป๊บนึงนะแหลก โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแหลกโอ้ย แหลกแหลกแหลก เออเอาบอลไหมตูเอาบอลมาเอาบอลมา
ไม่มันมีอะไรไอ้เซิร์ฟนี้มันมีให้ทองเลยปะ
มีอยู่
เหมือนอยู่ตรงกลางเลยอะ
เพื่อน
แล้วไอ้ lucky block อยู่ตรงไหนอะตูมเพื่อน lucky block มีไหม
เฮ้ยตกเพื่อนนะ ให้บอกมาซะเยอะเลย บอกเออเกรงใจเกรงใจ บอกตกดีกว่าอย่างงี้ เอ้ยอันเนี้ยของฟูได้อันเนี้ยของฟูง่ายแต่เราอยากให้มันตีเตียงอย่างเดียว
มันมีทองให้เลยปะ
เออทองอยู่ทางสีเหลืองอะ
แล้ว lucky block อะ
ไม่รู้ว่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า
มีเหล็ก
เอาทำชุดมาเผื่อด้วย
มี
ชุดกระดาบอะชุดกระดาบ
ชุดทองนี่ใช้อะไรวะ
กูถึงกลางกูถึงกลางฮะ กำลังไปเก็บทอง ทองจ้า เดี๋ยวไปไกล เร็วเร็วมาทองมาทอง
ว่า
มีทองอยู่8
แล้วนึง
อันเร็ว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 คนละครึ่งคนละครึ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกออกตายหรอก
ยังไม่ตกเมื่อกี้มันกระตุกแหลกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้ผมก็จะแหลกนะครับมันเป็นเซิร์ฟใหญ่อันนี้มัน
ตอนนี้นะ
map ใหญ่มันเลยแหลก
ตอนนี้ช่องมันเงียบๆนะ
โอ้เจ็บแหลก แหลกว่ะ มันดู FPS ไม่ได้ด้วยกด F3 ไม่ได้เอ้ย เพื่อน นายเอาคนเดียวเลยเพื่อน
ใคร
มึงเห็นมาละในที่เอาเหล็กอะ
ไม่ได้ไปดูเลยตรงนั้น
เฮ้ย
ของฟูง่ายไหมด่านนี้
ง่ายง่ายง่ายแต่เหล็กเพื่อนเอาไปหมดเลย บอก
พี่แบ็คนี่ทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรวะ
เกมทั่วไปอะ
เฮ้ยเฮ้ยสีขาวเว้ยสีขาว ผมบอกสีขาว ข้ามีที่ขุดในตำนานด้วย
ขอดิ
ขอดิ
ไม่เอา
เนี่ย ขุดทางเละไปแล้ว
โอเคครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงน่าเบื่อ เอาของ
ใช่ใช่ใช่ โอเคไม่ได้ตั้งใจ
ผมก็ขอตัดไปตอนช่วง ที่ผมประมาณหายแหลกแล้วครับผม เดี๋ยวกลับมาใหม่ เฮ้ย เพื่อนไปทางไหน เอ้ามันเนียนไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เออ
ชิบหายเอ
ทั้งหมดเลยเหรอ้
ย โอเค เราก็ต้องมาเกมพลิกกันหน่อยซะแล้ว เอ้า
บอกเลยครับใกล้เพลงแล้ว อะไรวะตูม ตูมตายยังอ่ะ
ยัง ตายยัง
ทำกำแพงเลยไหมสนใจ
เอาดิ จัดไปใหญ่เสียเพื่อน
แต่มันกว้างขนาดนี้จะไหวแล้ววะคือ มาเห็นโลกแค่ออกมา น้องยังนี้ไม่โดนสปอยใช่ไหม กำแพงในทางที่เรา นี่อัดอยู่วะเนี่ย
อัดอยู่ ทำอะไรกันวะเนี่ย
อ๋อ
เร็วๆไอ้นั่นกลางอยู่ไอ้นั่นกลางอยู่
ใคร ใครเป็นคนบอก ใครเป็นคนบอกให้ทำเนี่ย ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยมั้งเนี่ย
เราป้องกันกลางไว้
ได้ของดีๆอะไรก็กลับมาก่อนก็ได้
ไม่ได้ของเลยนะยิงอยู่ให้เพื่อนฟาร์ม
มาแล้วมาแล้วมาฟาร์มมั่งแล้ว ไม่ฟาร์มแล้วบวกดีกว่ากู ขุดให้มันมา มาเว้ย ทำขุดไปก่อน
เฮ้ยสีขาวมา
เฮ้ยสีขาวมาก
เพื่อนคิวในเพื่อน
กำลังบวกอยู่ ไป
ไกเอาของฟูๆเลยไหม ดูกับถังก่อน
กูยังไม่อยากตาย
มากูมีธนูกูมีไอ้นั่นทองให้
หนีหนี
ธนูเดี๋ยวเอาธนูเดี๋ยวมาเอาธนูมาเอาธนูมาเอา
สีขาวมันบุกมาด้วยพวกอันหนึ่ง
นี่มาอันนี้มาเอา ทอง มึงทำกำแพงไททันเลย
เฮ้ยโอ้
ตายเหรอ
ไม่เกือบเองอะ
ยังกลับมาท้องกลับมาท้อง
ไม่รอดเอาอะ เมื่อกี้
มากลับมาท้องก่อน
กำแพงเราใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกนิดนึง
มาท้องมาท้อง เดี๋ยวของให้ฟูๆเลยดีกว่าจบ
กำแพงวอลเลเซ่
มายัง
เอเฟโก
มาเอานี่มาเอาทองมาทอง มาเอาธนูยิงไว้ นี่ หลัง นี่
ถ้าเกิดเป็นระเบิดเองตายนะเฮ้ยดาบเหล็กตูม
มาได้มา เฮ้ย ทิ้งดาบไปด้วยไอ้เหี้ย
ดาบ
โอ้ไม่ไหว
ไม่ไหว ขอฆ่าพวกมึงสักตัวดิ
โอเคขอตัดไปอีกสักรอบโอเคกลับมาต่อครับเฮ้ยจะให้ตัดต่อไหมไอ้นั่นตัดทำไมเนี่ย มาไหม เวลาไอ้นี่ด้วย40วิก็ขอตัดอีกทีเมื่อกี้ตัดไปแล้วขอตัดอีกทีนะครับผมโอเคกลับมาต่อครับผม
โอเคครับตาเมื่อกี้ก็แพ้ไปนะครับเพราะว่ากาก
มา เล่นที่เดิมครับผม มาเล่นด่านเดิม เพิ่มเติมคือจะชนะได้
เพิ่มเติมคือแพ้เหมือนเดิมครับ
เพื่อ ท่านผู้ชม
ตูมถ้าเกิดเราพูดชื่อแบบเมื่อกี้อีกจะโดนบิน
อย่า เดี๋ยวกูตบ
นะเราไม่พูดก็ได้ อยากเล่น Survival โหลด Hamachi แล้วเปิดเซิร์ฟได้ป่ะตุ
เพื่อนโอ้โหต่อช้าช้า เออเอาที่สบายใจ ถ้ามันจะเอาแค่นี้
ตูมก็มีอะไรถามถ้าเกิดเราเปิดเซิร์ฟได้ไหม
มันต้องใช้ดีแท้ง
ใช้ Hamachi เล่นกันสองคนไง
เล่นไงวะ
ต้องชวนพอสมาเล่นด้วย
มึงทำเป็นปะล่ะทำเป็นก็จะทำ
ก็เคยทำอยู่แต่ว่าลืมไปแล้วแหละ
อาจจะมี survival นะครับผม อาจจะถ่ายก็ได้ ถ้าทำได้นะผม
มันก็น่าจะนานอยู่
ถ้าทำไม่ได้ก็ช่างแม่ง
ขออภัย
ณที่คีเอยณที่นี้
นะ ออกไปก่อนออกไปก่อน
เฮ้ยมีชุดทองแล้ว
ออกไปก่อน้
อุ ยรำคาญ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคครับผมกายกาย กาย โหล โอเคครับผมเพื่อนผมก็ไปไหนไม่รู้
บอกว่ามีตัวป่วน
อ๋อโทษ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 เฮ้ยมันจะมาวะ ระวังด้วย รู้แล้วทำไมเมื่อกี้ลืมแม่ง
มันจะมาทุบมันจะมาทุบไปแล้วมันไปแล้ว
ลืมกันเตียง ฮะ
คลิป
เอ้านี่พวกเรานี่หว่าลืม
ข้างหน้าสีดำอ่ะตูม มันไปแล้วเตียงเราขึ้นแล้ว
ไปเหรอ โดนอีกแล้วเหรอ
เตียงเราไปแล้ว
ชิบหายเอ
เตียง้เราชนะเอ้ยเตียงเราอยู่รอดปลอดภัย
ย เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกโดนไปกันเองก็ได้
มีคนไปกันเมื่อกี้ไปเป๊ะเลย
เดี๋ยวเอาอาหารแล้วไปกันก็ได้ครับผม
ไม่ หนูคิดมันพังโอ้ มันน่ารำคาญมึงไม่ได้เกี่ยวหรอแล้ว
เอามือขอตัดก่อนโอเคกลับมาต่อครับเมื่อกี้มีตัวป่วนบ้านเพื่อนนะครับผม
ใช่ใช่น่ารำคาญมากน่ารำคาญ
โอเคตอนนี้ชุดเราก็เกือบฟูลนะครับผม
เราไม่ถูก
เดี๋ยวนี้เพื่อนผมหลายคนอาจจะมาแคสด้วย มาแคสกับผมนั่นแหละ ไม่แน่อาจจะมี
ไอ้ก้องปวดแย่ว่ะแต่ไม่เป็นไร
ผมครับ
อัดต่อได้ครับ
โอเค
แอดก็อัดต่อไปเลย
โอ้โหชิบหายแล้ว มันมีธนู
เพลงโชว์ทำมั้ย
โอเค ตัวยิงธนูไฟตายแล้ว เฮ้ยกายมันไปมันไปมันไป ตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งมันไปตัวหนึ่ง ไป เฮ้ยดีนะกูตันเตียงแล้วชิบหาย เฮ้ย ตรงนี้เราก็กันไว้นะผม เฮ้ยเดี๋ยวกันนอกด้วยโอเค โอเค อันนี้เราก็พอสู้ได้อยู่ คงแตกเมื่อกี้คงไม่มีกันโอ๊ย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  โอเคนะผมกาย
แป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
เอ๊ะไม่จริง
โอเคกลับมาต่อครับผม นี่ทำอะไรเนี่ย ช่างเขาอะ
เฮ้ยใครทำงี้เนี่ย
ทำอะไรวะเฮ้ยระวังมันมา หรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ตกมาเรียงกันเลย ปากกายบุกหน่อยบุกหน่อย ผมว่าน่าจะต้องอัปเกรด pickaxe
ไอ้พวกไปฟ้องพ่อเดี๋ยวข้าโดนด่าแน่เลยต้องมาเถอะต้องมาเถอะลุยต่อลุยต่อ
อี
เรา จะสู้ไปด้วยกัน
มึงโดนคนเดียวกูไม่เกี่ยว
สู้ ต้องมันกวนนะเอาจริงๆ
เมื่อกี้ ก็ฝากถึงนะครับเด็กคนนี้
เฮ้ยแล้วตรงกลางเรายึดหรือว่ามัน
มัน มึงก็ต้องไปเอากูไง
ปัง ปังไปค่ะ
ก็ฝากถึงเด็กคนนี้นะครับผมถ้ามาดูคลิปนี้ก็กรุณาจะมา ทวงส่งติ่งอีก กายอย่าให้น้องมึงอย่าลืมนะให้น้องมึงดูด้วย
ใช่ใช่คลิปนี้จะให้น้องดู
ตอนประมาณกี่นาทีนี่แหละโอ้ยโอ้โหทาง
ว่าการ
โอ้เพื่อน
ตูม พรุ่งนี้ตูมพรุ่งนี้ตูมอัดปะ
น่าจะ นะเดี๋ยวเอาวันนี้ลงพรุ่งนี้นะผม วันนี้ก็เป็นวันที่13
วัน
น่าจะลงพรุ่งนี้ อุ้ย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 แหลกอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ท่านผู้ชมได้เห็นมันเป็นอะไรไม่รู้ กายบุกมา เฮ้ยระวังมันตีตกนะ
ไป
แม่
มันพูดค้างมันพูดค้างระวังด้วยจ้ะ ไปเลยไปเลย Let's go
มันตีผมตกหรือเปล่าเอา โอเคมันมาแล้วผมโอ้ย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  ลืมดูมีกับดัก โอเคผมก็ขอตัดสักครู่นะครับผม พอดีต้องไปหาของอีกนิดนึงโอเคผมลืมอัดนะครับผมเมื่อกี้เพื่อนเราก็ไปไอ้นั่นมาไปตีมา
เราชนะแล้ว
ผมก็ลืมอัดก็ขอโทษด้วยนะผม
ครับโอเคครับ
เมื่อกี้ก็พูดเรื่องไปท่านผู้ชมก็ไม่ต้องรู้แล้วครับมันเป็นเรื่องครอบครัวผม
ผมก็แค่ไปถาม หรือเรียกภาษาชาวบ้านก็คือ จืด
อีพ่ออีเม บอกอีพ่ออีทำไรอีแม่ทำไร นี่เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่เรา
คนภาคกลางสูงใจเย็นเว้ย
ภาษาอะไรนี่ นี่มันคนภาคเหนือและคนภาคใต้นี่ มันจะมีคนนี้ด้วยมันจะมีคนนี้ด้วยผมก็น็อกแบ็กไปทีนึงแต่ผมก็ขุด
นี่มัน
แต่ผมก็ตีตีตี แล้วมันก็ขุดผมก็ตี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 แล้วมันก็ตายเย่เป็นอะไรของกูวะเนี่ย
อย่าทำเสียงแบบนั้นรำคาญนี่อัดอยู่นะตุ้ม
ไม่เอา
อย่าทำเหมือนอย่าลอกเลียนแบบยูทูบเบอร์คนอื่นนะ
ไม่เอาไม่เอา
มันไม่ดีตูมเพื่อน
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมสีดำมันต่อได้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
โอ้โหมาเดี๋ยวไปต่อ
แล้วที่เหลือมันไปไหนอะ
ซ่อน ไปดูบนฐานมันอะ
หรือว่า ไปทุบของเราเล่น
บนฐานอะ มันอยู่บนฐานอะ ถ้าเห็นกูตายก็ไม่เป็นไรนะเพราะกูตก
โอเค
ตัดกันโอเคเมื่อกี้ตัดไปชนะเลย ก็11 นาทีก็15 นาทีครับผมโอเคก็ถือว่าดี กลายมานี่ นี่อยู่นิ่งอยู่นิ่ง กายหลังมานี่ก่อนมานี่ กายมานี่
ว่า
มานี่ตามมาอย่างนี้มาอย่างนี้
โอเค
โอเคผมคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะอัดคลิปมากขึ้นนะครับผมเพราะมีเพื่อนมาอัดด้วยแล้วก็ ผม ชดเชยนะครับผม แล้วก็อย่าไปสนเด็กดอกนะครับผมเมื่อกี้นี้เสียงเด็กดอกข้างถนนกลางทาง ที่ล่วงลับไปแล้ว มันได้เป็นวิญญาณมาได้พวกเราแล้วผมเราต้อง RIP ให้มัน30 วิครับ1 2เราจะร้องเพลงนี้ผมเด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  เราจะไว้อะไรให้กายที่ล่วงลับไปแล้วที่ก้มหน้าดูพื้นหญ้าแล้วก็พื้นยายนะผม โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ วันนี้สวัสดีครับ